นี่แน่ชนตูด
ลุงซีดบูบี้เล่นตัวเกมที่
ชนตูด
ลุงซีดลงไว้อ่ะ โอ้
อ้าวตกน้ำไปแล้วว้าย
ย ว้า
สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผม SIT THE GAME แปลมาจาก Google นั่งเล่นเกม จุ จุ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 เนี่ยนักมวยเก่านะเขาบอกไว้ให้ อาตาเอ๋ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ เราจะพามาดูโหมดใหม่ ใน Morgan Park โหมด War Crime มันออกเสียงภาษาอังกฤษยังไง ได้อ่านเอาเองแล้วกัน อ่านไม่ออกแหละ ออกเสียงไม่เป็นนะ <laughs> เราจะไปที่ Morgan Park ยังไง ก็เปิดทับ GPS สถานที่ต่างๆ เลื่อนลงไปแล้วก็หาคำว่า Morgan Park นี่ไง อยู่มองนี่ของแผนที่เลย ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยแหกตาแล้วเบิ่งดู ถ้าไม่เบิ่งมันก็ไม่เห็นนะจ๊ะ เบิกรถ คู่ใจ Popcat นี่ ก็บา Popcat ตัวแรงตัวตึงใน Morgan City นะจ๊ะบอกไว้เลย <laughs> มีคันเดียวในเซิร์ฟเวอร์ นะไม่มีใครมีหรอกไปถามหาผู้เล่นก็ไม่มีใครได้จับจอคันนี้สักคนนะ รถแบบระดับพระกาฬ <laughs> จุ๊บตรงนี้ เหมือนจะเป็นจุดเบิกรถที่เพิ่มเข้ามาใหม่ เมื่อไม่นานมานี้ จุดเบิกรถใหม่ก็คือแบบใกล้ๆ Morgan Park เลยใครไม่มี รถกลับก็มาเบิกรถตรงนี้ได้สำหรับ การเล่นจาก Morgan Park เสร็จสิ้น Morgan Park ก็ขับรถเข้ามาอย่างนี้เลยแต่ไม่แนะนำ <laughs> จอดข้างนอกก็ดีแล้ว ภายใน Morgan Park ก็จะมี โหมดด้วยกันอยู่3โหมด Go Kart DM Deathmatch แล้วก็ War Crime หรือเรียกอะไรกันอัด เอาแบบสั้นๆง่ายๆก็ แนวแบบอาชญากรสงครามอะไรอย่างนี้ สามารถนำอาวุธมาตีกันได้ อาวุธของตัวเองแล้วไม่เสียความทนทานอาวุธด้วย ก็จะมีการจัดอันดับของโกคาร์ตรงนี้ ใครอันดับสูงสุดชนะมากที่สุดก็อยู่ตรงนี้ และนี่คือโหมดที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ อยู่ตรงนี้เลย เวลาก็อ่านเอาเอง ขี้เกียจอ่านให้นะครับ แฮ่ตัวหนังสือตั้งใหญ่อ่านเอาเองเหรอตรงนี้ก็ DM Deathmatch นะ Morgan DM Deathmatch ก็จะมีเวลาการเข้าของเขาอยู่ ในส่วนนี้ก็จะมีลูกเล่นอาวุธพิเศษ และอาวุธที่แบบ damage เดียว มาตีกันได้อย่างนัวเนียมากตรงนั้น และนี่ก็คือการจัดอันดับของ DM Deathmatch ก็จะมี NPC แล้วก็มีของตกแต่งให้อย่างนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ดจัดอันดับสามารถมาดูกันได้ แต่บอร์ดจัดอันดับของ War Crime มันไม่เห็นเลยนะ น่าจะไม่มีนะ คิดว่า โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดใหม่กันเลยดีกว่านะครับ มาตรงนี้เลยตรงรถบ้านๆตรงนี้ เดี๋ยวเรารอเวลาเวลามาแล้วก่อนเราจะเข้าไปให้ดูความทนทานอาวุธก่อน เปิดกระเป๋า อันนี้เป็นอาวุธไม้เท้าที่ผม craft มานะ นี่ความทนทาน 1,000 critical 5 1.25เมื่อเราเข้าไปตีแล้ว ความทนทานจะไม่ลดเลยนะไปเมื่อเราเข้ามาก็จะเปิดกระเป๋าอาวุธให้เราเลย แล้วเราก็หยิบอาวุธของเราขึ้นมา เราสามารถต่อสู้ได้เลยปึ๊บมันอยู่ประมาณเมือง SF แต่มันจะอยู่อีกโลกหนึ่งนะ เมื่อเราเข้าโหมดนี้มาแล้ว เป็นอีกมิติหนึ่งนั่นเอง เราเดินหาคนก่อนเลย รอคนสักครู่ เอานี่ไงเจอแล้วชึบชึบโอ้ยฟันไม่โดน ตีไม่โดน ตีไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาเล่นหมัดเปล่าอ่ะ โอ้ยตีไม่โดนเลย เล่น VK มันจะตีไม่ค่อยแม่นเลยนะชึบชึบชึบเป็นกับการลงหมัดท่าทางด้วยมันก็จะอาจจะตีไม่ค่อยเข้าถ้าลงหมัดท่าทางมา นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนหมุนหมุนต่อยอย่างตึงนี่นี่โอ้ยตีไม่โดนเลยอุ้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 ยชึบต้องเล่นในPK 2ก็เนี่ยถึงจะตีแม่นเอ้ย นี่ นี่ นี่ก็จะมีสกอร์ขึ้นนะ ค่าสะสม1การสังหารต่อเนื่อง1ก็คือสังหารต่อเนื่อง เมื่อเราแบบสังหารศัตรูแบบติดต่อกันเป็นเวลานานโดยไม่ตาย ก็จะขึ้น ว่าสังหารต่อเนื่อง2ต่อเนื่อง3ก็ว่ากันไป และจำนวน kill ที่ kill ได้ด้วยนะเจ๋งไหมเราสามารถใช้อาวุธของเราที่คราฟมาจากไหนก็ได้ มีพลังแฝงไม่มีพลังแฝงก็มานัวในนี้ได้ ไม่เสียความทนทานของอาวุธเลยนะจะตายจะตายโดนไถโดนไถโอ้ยโอ้ยนี่เอาไปไหนแล้ว อึ๊บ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 วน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  จึบจึบจึบเอื้อ เอื้อโอ้ยโอ้ย เอื้อ ตรงนี้เมื่อเราตายก็จะมีการแจ้งเตือนว่าการตายสะสม1เมื่อเราตายครั้งที่2ก็จะขึ้นเป็น2ตายเรื่อยๆ3 4 5ก็ว่ากันไปก็จะนับจำนวนการตายของเราเลย เมื่อเราตายทุกครั้งระบบก็จะแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับ เมื่อฆ่าเรื่อยๆสกอร์มันก็จะสะสมแบบนี้เลยนะ ตอนนี้ฆ่าได้4คนแล้ว ก็หมดนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนอกจากการฆ่าฟันกันนะครับ ใช้อาวุธของเรามาฝึกซ้อมให้เต็มที่ได้ในโหมดนี้เลย แบบไม่เสียความทนทานอาวุธเลยนะไม่ต้องเปลืองเหล็ก เปลืองเงินไปซ่อมอาวุธ นะเราสามารถตีกันในโหมดนี้แบบซ้อมๆกันได้ แบบนัวๆหน่อย <laughs> นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วไปแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชวนเพื่อนๆเข้ามาดู กันเยอะๆแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะ ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่นะ จีบี GTA Morgan City เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ